ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของแจ๊ค เฉลิมพล อี พี หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทำไมต้องเป็นตลก ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แฟนฉัน รับบทแจ๊ค ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่เซียวซ่าเทวดาส่งมากวน ภาพยนตร์ แจ๋ว รับบทลูกค้าที่มาซื้อส้มตำ รับเชิญ ภาพยนตร์ ครูไหวใจร้าย รับบทเก่งตอนเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เด็กเดน รับบทแจ๊ค ภาพยนตร์ ก็เคยสัญญา ภาพยนตร์ วาไรตี้ผีฉลุย ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ข้าวเหนียวหมูปิ้ง รับบทเขาดิน ภาพยนตร์ เด็กหอ ภาพยนตร์ ซีซั่นเชนจ์ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รับบทนักเรียนเอกแซ็กโซโฟน ภาพยนตร์ หมากเตะรีเทิร์น ภาพยนตร์ เก๋าเก๋า ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ชุมทางรถไฟผี รับบทไก่ ภาพยนตร์ สายลับจับบ้านเล็ก รับบทแจ๊ค ภาพยนตร์ มะหมาสี่ขาครับ รับบทยามเฝ้าหมู่บ้านจัดสรร ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คริสกะจ๋า บ้าสุดๆ รับบทโกโก้ ภาพยนตร์ ปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่น ภาพยนตร์ เฟรนด์ชิพ เธอกับฉัน รับบทซ้ง ภาพยนตร์ บ้านนี้มีรัก รับบทอานนท์ หรือหมีพูห์ รับเชิญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ความจำสั้นแต่รักฉันยาว รับบทคนขับแท็กซี่ ภาพยนตร์ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ รับบทผู้โดยสารรถสองแถวรับเชิญ ภาพยนตร์ สายลับเดอะซีรีส์กับ ยี่สิบสี่ คดีสุดห้ามใจ รับบทขนุน ไฟชนแสง รับบทหล่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ภาพยนตร์ หลวงพี่เท่งสาม รับบทอู๊ด ภาพยนตร์ ผีเสื้อและดอกไม้ รับบทอาเดล สืบสวนป่วนรัก รับบทเอกมันต์ รับเชิญ เนื้อคู่ประตูถัดไป รับบทชาตรีพยากรณ์ เนื้อคู่อยากรู้ว่าใคร รับบทชาตรีพยากรณ์ ช็อกโกแลตห้าฤดู รับบทปี๊บ ระเบิดเถิดเทิงลั่นทุ่ง รับบทหลาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เหลือแหล่ รับบทเชลโล่ ภาพยนตร์ หมวดโอภาสตอน บัวขวัญเธออยู่ไหน รับเชิญ ส้มหวานน้ำตาลเปรี้ยว รับบทธงชัย หรือตือ หอหึหึ รับบทบริบูรณ์ สืบสวนป่วนกำลังสาม รับบทเอกมัน เกมร้ายเกมรัก รับบทแต่ลอย หรือลอย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มือปราบพ่อลูกอ่อน รับบทปาล์ม ธรณีนี่นี้ใครครอง รับบทอึ่ง มณีแดนสวง รับบทจิตราสูร ปัญญาชนก้นครัว รับบทแว่น เจ้าแม่จำเป็น รับบทก๋อย เอ ที เอ็ม เออรักเออเร่อ รับบทแป๊ด ภาพยนตร์ รักเจ็ดปีดีเจ็ดหน รับบทแจ็คผู้ประกาศรางวัลในตอน ยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบแปด รับเชิญภาพยนตร์ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ